โอ้ยติดแล้วติดแล้วโอ้ยเครื่องก็แรงโอ้เครื่องก็แรงเลย ใช้ยังไงเนี่ยมันไม่ปุ่มอะไรนะ โอ้ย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 
ต้นไม้เยอะแยะไอ้เนี่ยว่าจะ พาไปปลูกสักหน่อยเนี่ย หลุมก็ยังไม่ได้เจาะเลยเดี๋ยวเจาะหลุมก่อน โอ้ย ลูกเขาทำไม่ทันต้องช่วยทำสักหน่อยแล้ว
นะครับ ปลูกต้นไม้เหรอครับให้ผมช่วยปลูกไหม
อ๋อพ้นเหรอลูกไม่เป็นไรหรอกยายเห็นว่างๆเนี่ยป้าก็ปลูกไม่ทันแล้ว ยายปลูกคนเดียวได้ลูก ปลูกแล้ว9 ต้น 10 ต้นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนี่ย
เอาแล้วยายจะทำคนเดียวไหวเหรอไม่ค่อยสบายอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้เฟิร์สเนี่ยไม่รู้อะไรซะแล้วเนี่ยยายมีเครื่องทุ่นแรงลูกนี่นี่มาดูมาดูนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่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 
โอ้ยายนี่มันเครื่องอะไรครับเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะดูดิ
เนี่ย เครื่องขุดเจาะหลุมเนี่ยยายได้เครื่องนี้เลยช่วยเดี๋ยว อย่ามาเล่นซนนะเดี๋ยวยายไปขนต้นดอกไม้มาก่อนเดี๋ยวเจาะในเครื่องนี้ขุดหลุมแป๊บเดียวได้ปลูกเนี่ยได้หลายต้นแหละวันนี้ไม่ต้องช่วยดอกเราอ่ะ
แล้วก็ชอบลองของเท่ด้วยสิ ยิ่งของมาอย่างเงี้ยต้องลองหน่อยแหละ มันเปิดยังไงเนี่ยเสียบสวิตช์ตรงไหนหรือเปล่า ไม่เคยใช้ครับ โอ้ยติดแล้วติดแล้วโอ้ยเครื่องก็แรงโอ้เครื่องก็แรงเลย ใช้ยังไงเนี่ยมันไม่ปุ่มอะไรนะ โอ้ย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  ยายครับยายอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยดูเครื่องให้หน่อยดิโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหตายตายอย่างนี้โอ้โห
อ้าวเจ้าตัวแสบเนี่ยโวยวายอะไรอีกแล้วเนี่ยเสียงดังลั่นเชียว ซนอะไรอีกแล้วเนี่ยบอกแล้วอย่าซนอย่าซนอุ้ยจริงๆเลยหลานคนนี้เนี่ย
โอ้โหเครื่องโคตรแรงเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะแรงขนาดนี้โอ้โหเครื่อง
อ้าวไอ้เจ้าตัวแสบเฟิร์สไปทำอะไรกับเครื่องอีกแล้วเนี่ย ซนยังได้เรื่องอีกแล้วที่เราเนี่ย
ก็ผมอยากจะลองใช้ด้วยเห็นมันเท่ดีอ่ะโอ้โห ก็เลยควบคุมไม่อยู่อ่ะเครื่องมันแรงเกิน
เอ้ยเฟิร์สเอ้ยเฟิร์สเนี่ยซนทุกเรื่องเลยเราเนี่ยท่องเท่อะไรกันเนี่ยของใช้งานโอ้ย จะเสียหรือเปล่าวะเนี่ย แย่จัง สตาร์ทไม่เดินแล้วเฟิร์สจะทำอีท่าหน่อยยังเนี่ยลูก
เนี่ยครับผมว่านะรีบพาไปร้านซ่อมก่อนเถอะเดี๋ยวป้ามาผมดูเอา
เนี่ยเห็นไหมยายต้องออกตังค์อีกแล้วเนี่ยไม่รู้ค่าซ่อมมากี่บาท คราวหลังอย่าเล่นมั่วซั่วอย่างนี้นะลูกนะโอ้ย ออกตังค์อีกแล้วฉันหลานตัวแสบจริงๆเลย เดี๋ยวไปเอารถมา ยุ่งจริงๆเลย